สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาผัดสับปะรด แล้วก็มีพริกหยวก พริกหวาน กะหล่ำ ต้นหอม มีเห็ด มีเนื้อหมูนิดนึ่งเจ้า เนื้อติดมันเนาะ เอาไปผัดรวมกั๋นเจ้า ผัดสับปะรดนั่นแหละ แต่ใส่ผักตวยเนาะ น้ำมันบ่ใส่ก็ได้เจ้า เพราะว่าหมูนี่มันติดมันเนาะ เอาใส่ในตวยผักนี่เจ้า แต่ถ้าเฮาบ่กิ๋น เฮาก็บ่ต้องกิ๋นนี่นะ เพราะมันเป๋นหมูติดมันเนาะ เพียงแต่หื้อมันมีกลิ่นหอมแค่นั้นแหละ เอาใส่เพื่อหื้อมันมีกลิ่นหอมอีกอะ แต่ป้าป้านี่คงจะกิ๋นอยู่ <laughs> มาเลยเจ้า ใผชอบกิ๋นผัดสับปะรดเนาะ วันนี้ใส่ผักตวยเจ้า ผัดสับปะรดค่ะ ผัดสับปะรดรวม รวมผัก เครื่องปรุงบ่ต้องใส่เยอะเจ้า ผัดแบบนี้ มันแบบว่าจะใดอะ มันเป๋นสับปะรดอะเนาะ ความจริงป้าดาว <coughs> จะมานั่งกิ๋นกับข้าวแล้วอะ เออ อู้ไปอู้มา กึ๊ดไปกึ๊ดมา เออ ผักก็มีหั้นเยอะขนาดนะ อี้นะ นี่เจ้า ป้าดาวมีเครื่องนี่เนาะ จะขายเป๋นขวดเจ้า ป้าดาวเอาเครื่องนี่ก็ใส่ ทีนี้ก็เอาเห็ดลงก่อนเนาะ เพราะเห็ดมันนานสุก ผัดสับปะรดผักรวม บ่ฮู้จะตั้งจื้อว่าจาใดเนาะ ผัดมั่วๆ <laughs> ผัดมั่วๆ ค่ะ <coughs> เห็ดนี่มันเป๋นเห็ดสด ต้องผัดหื้อมันสุกๆ เจ้า ถ้ามันบ่สุก มันเหม็นคืน เหม็นกลิ่นเห็ดอะ เห็ดทุกชนิดเนาะ ถ้าเฮาผัด ผัดลวกๆ นั่นนะ ป้าดาวนี่ผัดเอาจ๋นสุกมันอะ ทีนี้ก็เทนี่ลงเลยเจ้า เออ ในนี้ก็มีกะหล่ำ สับปะรด พริกหยวก พริกหวาน <coughs> ต้นหอม ผัดหื้อมันได้เพียงสองจานเจ้า ผัดเยอะ แต่สับปะรดนี่เยอะหน่อยวันนี้ มันต้องมาเขินเจ้านี่ ผัดทีไรนะ หมด มันหมดเลย <laughs> ทีนี้ป้าดาวก็ขอใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึ่งเนาะ นี่แหละเจ้า ผัดรวมเนาะ ผัดรวมสับปะรด <laughs> ผัดมั่วๆ ผัดมั่วๆ อีกอะ <coughs> เครื่องปรุงป้าดาวก็ใส่แค่เนี้ยเนาะ เพราะว่าป้าดาวอันมีเครื่องเป๋นขวดอีกอะ กิ๋นกับข้าวสวยอร่อยเจ้า สับปะรดนี่ป้าดาวมันจะหื้อขาดตู้นะ วันนั้นซื้อมาครึ่งหัวเนี่ย เอามาผัดนี่เนาะ แต่ว่านี่ยังซื้อมาตวยแหมหัวก่อนนะ แต่เอาใส่ตู้เย็นไว้เรียบร้อยละ เวลาเฮาจะกิ๋น เฮาบ่ต้องวิ่งไปอันซุปเปอร์อี้นะ เพราะซุปเปอร์มันไก๋เนาะ เนี่ยเจ้า ทำกั๋นดูเจ้า ง่ายๆ อร่อยตวย ผักอะหยังก็ได้ใส่เข้าไปละ ผักตี้เฮาชอบกิ๋นนะเจ้า ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดสับปะรดรวมเนาะ ผัดมั่วๆ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ